ยินดีต้อนรับสู่ BrightSteps ซีรีส์ชีวิตประจำวันที่เราไม่เคยสังเกต
ที่จะพาเราไปดูเรื่องเล็กๆ รอบตัว
ที่จริง ๆ แล้วอาจสอนเรื่องใหญ่ในชีวิตเราได้มากกว่าที่คิด
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับ คือเรื่องความเคยชินที่แปลงร่างเป็นอุปสรรคโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ เหมือนคำว่าชินชาในภาษาไทยเนี่ยแหละ ฟังดูดีแต่พอมันมากเกินไป ก็เหมือนชาเย็นใส่น้ำตาลเยอะ หวานจนเลี่ยน
เฮ้ย การเปรียบเทียบเด็ดๆมาแล้ว แต่จริงๆนะ ความเคยชินมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันช่วยให้เราทำอะไรได้อย่างราบรื่นไม่ต้องคิดมาก
ใช่ค่ะ เหมือนการขับรถเนี่ย ตอนแรกเราต้องคิดว่าเหยียบคลัตช์ตรงไหน เกียร์อยู่ที่ไหน แต่พอชินแล้วก็เหมือนขับรถในฝัน ไม่ต้องคิดเลย
ถูกแล้ว แต่ปัญหาก็อยู่ตรงนั้นแหละ พอเราทำอะไรโดยไม่ต้องคิด มันก็แปลว่าเราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้สังเกต ไม่ได้พัฒนาตัวเอง
อ้อใช่ เหมือนตอนเด็กๆ เราคิดว่าผู้ใหญ่เก่งมาก แต่พอเราโตขึ้นมาถึงจะรู้ว่าบางครั้งผู้ใหญ่ก็แค่ทำซ้ำๆสิ่งเดิมจนเป็นนิสัย ไม่ได้เก่งขึ้นเลย
เฮ้ย นี่โจมตีผู้ใหญ่หรือไง แต่จริง ๆ นะ ความเคยชินในการทำงานก็เป็นตัวอย่างดีๆ เลย หลายคนทำงานเดิมๆ ซ้ำๆ จนกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ เหมือนพนักงานออฟฟิศที่ทำงานประจำ แต่พอให้ทำอะไรใหม่ๆ ก็เครียดมาก เพราะสมองเราไม่ชินกับการคิดหาทางออกใหม่ๆ
หรือแม้แต่ความเคยชินในการคิดเลย เรามักจะคิดในกรอบเดิมๆ ใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆ ทำให้เราไม่ได้เติบโตไปไหน
อ๋อ เรื่องนี้เหมือนเราใช้แอปเดิมๆในมือถือ ไม่ลองหาแอปใหม่ที่อาจจะดีกว่า แล้วก็บ่นว่าทำไมมือถือเราช้าจัง
<laughs> ใช้เลย แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือความเคยชินในการรับข้อมูลด้วย เรามักจะหาข้อมูลจากแหล่งเดิมๆ ไม่ลองมองมุมอื่น
ใช่ค่ะ เหมือนดูข่าวจากช่องเดิมๆ อ่านข่าวจากเว็บไซต์เดิมๆ ฟังเพลงศิลปินคนเดิมๆ สุดท้ายก็กลายเป็นอยู่ในกระบอกเหลาของตัวเอง
อันนี้โดนใจมาก แล้วพอเราอยู่ในกระบอกเหลาเนี่ย เราก็จะคิดว่าโลกทั้งใบมีแค่นี้ ไม่รู้ว่าภายนอกมีอะไรดีๆ อีกเยอะ
แล้วที่แย่ที่สุดคือ ความเคยชินในการหาข้อแก้ตัวค่ะ เวลาเกิดปัญหาเราก็จะหาเหตุผลเดิมๆ เช่น ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่มีโอกาส
เอาล่ะ นี่มันโจมตีผมโดยตรงแล้ว ผมใช้ประโยคไม่มีเวลา บ่อยจนเกิดความเคยชินขึ้นมาแล้ว แต่จริง ๆ แล้วก็คือไม่อยากออกจากโซน comfort
ฮ่าฮ่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ โซน comfort กับความเคยชินมันเกี่ยวข้องกันมาก เราเคยชินกับสิ่งที่ปลอดภัย ง่าย ๆ ไม่ต้องใช้พลังงานมาก
ใช่ครับ แล้วปัญหาก็คือ การเติบโตมันต้องออกจากโซน comfort ต้องทำสิ่งที่ไม่เคยชิน ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันใช้พลังงานเยอะ
เหมือนการออกกำลังกายค่ะ ตอนแรกเหนื่อย ปวดเมื่อย แต่พอทำสม่ำเสมอก็จะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าเราเคยชินกับการนั่งนอนก็จะไม่มีวันแข็งแรง
เฮ้ย อย่าพูดเรื่องออกกำลังกายสิ ผมกำลังนึกถึงเรื่องนี้อยู่พอดี ผมเคยชินกับการสั่งอาหารมาเกือบทุกวัน จนกลายเป็นนิสัย ไม่ได้คิดว่าเราเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะ แล้วความเคยชินมันยังแฝงมาในรูปแบบของคำพูดด้วย เรามักจะพูดประโยคเดิมๆ เช่น ปกติผมทำแบบนี้ เราเคยทำมาแบบนี้
โอ้ อันนี้อันตรายนะ เพราะมันเป็นการใส่กรอบให้ตัวเอง ทำให้เราคิดว่าเราเปลี่ยนไม่ได้หรือไม่ควรเปลี่ยน
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องความเคยชินในการตัดสินใจด้วย หลายคนเคยชินกับการตัดสินใจแบบเดิมๆ ไม่ค่อยลองพิจารณาทางเลือกใหม่ๆ
หรือแม้แต่ความเคยชินในการใช้เวลา เรามักจะใช้เวลาแบบเดิมๆ ดูซีรีส์ก่อนนอน เล่นเกมในเวลาว่าง ไม่ได้คิดว่าเราจะใช้เวลาเหล่านี้ทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่า
แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าความเคยชินไหนที่กำลังเป็นอุปสรรคอยู่ในชีวิตเรา
ผมว่าต้องเริ่มจากการสังเกตตัวเองครับ ลองถามตัวเองว่าอะไรที่เราทำโดยไม่คิด อะไรที่เราไม่เคยเปลี่ยน อะไรที่เราบอกว่าปกติทำแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองถามคนรอบข้างด้วย บางครั้งคนอื่นจะเห็นจุดบอดของเราที่เราไม่เห็น เขาอาจจะบอกว่า เธอชอบพูดประโยคนี้นะ หรือเธอทำแบบนี้เป็นประจำ
แล้วพอเราตระหนักได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการลองทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันไม่ง่าย เพราะสมองเราจะต่อต้าน
ใช่ค่ะ สมองเราดีไซน์มาให้ประหยัดพลังงาน เลยชอบทำสิ่งที่เคยชิน แต่ถ้าเราอยากเติบโตเราต้องฝึกสมองให้เคยชินกับความไม่เคยชิน
<laughs> ฟังดูเหมือนปริศนาแต่จริงมาก เราต้องฝึกให้เคยชินกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ เคยชินกับการลองผิดลองถูก
แล้วเคล็ดลับหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ผลคือเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน เช่น เปลี่ยนเส้นทางไปทำงาน ลองร้านอาหารใหม่ ดูหนังแนวที่ไม่เคยดู
ใช่ครับ การเปลี่ยนเรื่องเล็กมันจะช่วยให้สมองเราเคยชินกับความเปลี่ยนแปลง พอเราเคยชินกับการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราก็จะกล้าเปลี่ยนสิ่งที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเวลาที่ทำสิ่งใหม่ได้ด้วย เพราะสมองเราจะจำได้ว่า โอ้ การลองสิ่งใหม่มันให้ความรู้สึกดี
เป็นการปรับ programming ใหม่ให้สมองเราเนอะ จากเดิมที่คิดว่าสิ่งใหม่เท่ากับอันตราย เป็นสิ่งใหม่เท่ากับโอกาส
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือ การใจกว้าง ยอมรับว่าเราทำผิดได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ ไม่ต้องทำถูกตั้งแต่ครั้งแรก
ถูกมาก เพราะความเคยชินมันมักจะมาจากความกลัวความผิดพลาด เรากลัวลองสิ่งใหม่ เพราะไม่มั่นใจว่าจะทำได้ดี
แล้วท้ายที่สุดแล้ว ความเคยชินก็ไม่ใช่ศัตรูทั้งหมด มันเป็นเครื่องมือที่ดีถ้าเราใช้อย่างมีสติ ปัญหาเกิดขึ้นตอนเราปล่อยให้มันควบคุมชีวิตเรา
ใช่ครับ เหมือนการใช้รถเนี่ย รถช่วยให้เราไปได้ไกล แต่ถ้าเราไม่ได้ขับปล่อยให้รถขับไปเอง เราก็ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ไหน
สรุปก็คือใช้ความเคยชินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้มันใช้เรา แล้วก็อย่าลืมลองสิ่งใหม่ ๆ เป็นประจำนะคะ
ถูกต้องครับ และสำหรับผู้ฟังทุกคน ลองไปสังเกตดูว่าในชีวิตเรามีความเคยชินอะไรบ้างที่อาจจะกำลังเป็นอุปสรรคอยู่ แล้วค่อยๆ เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนเรื่องเล็กสักอย่าง วันนี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องรอจันทร์หน้าปีหน้า
เยี่ยมมาก ขอบคุณทุกคนที่ฟังครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นประโยชน์ และพบกันใหม่ตอนหน้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมไปลองทำสิ่งใหม่ ๆ นะคะ
บางครั้งคำตอบของชีวิตไม่ได้อยู่ในคำถามยากๆ
แต่อยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราเจอทุกวัน
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ในซีรีส์ชีวิตประจำวันที่เราไม่เคยสังเกต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ